ทักทายสมาชิกนะคะ ที่นี่มีรักทุกๆท่านเลย วันนี้กับเทคนิคนะคะทางจิตวิทยาเจ๋งๆอืมสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการสื่อสาร วันนี้จะทำยังไงให้แฟนของคุณนะคะ พูด speak เอ่อ angel angel talk ให้แฟนรักจะทำยังไง แน่นอนนะคะ ถ้าเราไม่รู้จากวิธีการแล้วก็ขบวนการความคิดของสมอง เพราะว่าเราทุกคนมีสมองนะคะ ดังนั้นขบวนการความคิดหรือว่าเบื้องหลังของวิธีคิดของคนจำเป็นมากที่คุณต้องรู้ วันนี้คุณต้องรู้ก่อนนะคะ ถ้าอยากให้แฟนรักต้องรู้สี่ process ขบวนการความคิดของสมองคน มีความลับมาบอกจิตวิทยาใหม่ๆนี้นะคะลีขอบคุณครูคมมากที่ทำให้ลีได้ปลดล็อกทุกๆอย่างเลย เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้แฟนรักคุณต้องรู้สี่ process ถอดความคิดในสมองของคน พึงระลึกไว้นะคะ คลิปนี้จะทำให้คุณรู้เมื่อคุณไปดิว ไม่ว่าจะเป็นกับแฟนคุณ หรือคุณไปดิวขายงานต่างๆ ถ้าคุณเข้าใจนะคะว่าขบวนการหรือว่า process ของสมองผู้คนเป็นแบบนี้ คุณจะสามารถทำให้คุณเลื่อนตำแหน่ง หรือได้ขึ้นเงินเดือน ต้องรู้ก่อนว่าสี่ความคิดในหัวของคน คืออะไร หนึ่งนะคะ คนจะคนจะโน้มน้าวคุณจะโน้มน้าวใคร คุณต้องถอดกระบวนการแกะสมองของอีกฝ่ายมา หนึ่งคือ คนอยากรู้ คุณจะโน้มน้าวใจใครอ่ะหนึ่งในหัวของคนคิดสี่แบบนี้นะคะ เกี่ยวกับเขายังไง อืมทำไม เขาต้องฟังคุณ และแล้วฟังแล้วเขาได้อะไร และนะคะทำไมเขาต้องแคร์คำพูดของคุณ ความคิดของคน เบสิกนะคะ ที่สมองของคนเราคิดมีสี่คำถาม question mark ในหัวของคน สิ่งที่เราต้องรู้คือจิตวิทยา เมื่อคุณรู้จิตวิทยาคุณจะเหมือนกับ คุณจะเข้าใจตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้แฟนรักต้องแกะสมองของคนก่อนว่าอีกฝ่ายเขาคิดอะไรอยู่ มันเป็น process ของเบสิกธรรมชาติของสมองจิตวิทยานะคะ อืมติดจิตวิทยาหมายถึงขบวนการทางวิทยาศาสตร์ทางจิต ที่คำว่าวิทยาศาสตร์มันสามารถพิสูจน์ได้ นั่นแหละนะคะ ถ้าวันนี้เราเปิดใจแล้วก็เรียนรู้ที่จะมีจิตวิทยาดีๆใหม่ๆ เพิ่มให้กับสมองเราคุณจะเป็นคนที่เหนือกว่าคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไหมเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ฟังมาถึงตรงนี้และก็เช่นเคยนะคะ ไม่ว่าวันนี้เราท่านทุกคนจะเจอกับอะไรอยู่นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสมดุล และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราท่านทุกคน ขอให้ทุกคนนะคะ มีทัศนคติในหัวของคุณเสมอมานะคะ อะไรเกิดขึ้นแล้ว all is well เพราะที่นี่คือที่แห่งรัก